มาดูกันหน่อยค่ะเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเยือนประเทศไทย 1-2 พฤษภาคมนี้
ครับ
นะคะเป็นช่วงวันแรงงานเลยค่ะ
ครับ
ทางด้านคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่านายคิชิดะฟูมิโอะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นค่ะท่านมีกำหนดการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลไทยระหว่างวันที่ 1-2 พฤษภาคมนี้โดยถือเป็นครั้งแรกของท่านนายกรัฐมนตรีคิชิดะนะคะที่จะเดินทางมาประเทศไทยหลังเข้ารับหน้าที่แล้วก็เป็นการเยือนไทยครั้งแรกด้วยในรอบ 9 ปีของท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 135 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและญี่ปุ่นรวมถึงอยู่ในห้วงที่ไทยค่ะเป็นประเทศผู้ประสานงานความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2567 นะคะตลอดจนเป็นโอกาสที่ไทยจะยืนยันความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจากการประชุมเอเปกในช่วงปลายปีด้วย
ครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นค่ะมีกำหนดหารือข้อราชการกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในวันจันทร์ที่ 2 พฤษภาคมนี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ซึ่งก็จะเป็นโอกาสสำคัญให้ผู้นำของทั้งสองประเทศนะคะได้หารือถึงแนวทางการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในทุกมิติทางด้านเศรษฐกิจความมั่นคงการพัฒนาอนุภูมิภาค และความร่วมมือเพื่อการฟื้นฟูภายใต้ความท้าทายรวมถึงสถานการณ์โควิด -19 ด้วยนะคะตลอดจนแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างประเทศ
ครับ
นอกจากนี้นะคะผู้นำทั้งสองประเทศก็จะร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความตกลงระหว่างไทยกับญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ครับ